ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Maru Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอยเอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนผมจะมาสอนหากระบองของล็อกลีนะฮะทุกคนครับ กระบองอันนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าอะไรผมก็อ่านไม่ออกนะครับนี่ มันมีชื่อว่าริวจิแล้วก็อะไรสักอย่างนะครับ ใครอ่านออกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะโอเคครับทุกคนครับกระบองอันนี้นะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับในการหาเนี่ยเราก็จะต้องมาที่เมืองเอ่อ training ground นะครับทุกคนหรือเมืองฝึกซ้อมนั่นเองนะมันก็จะเป็นลักษณะเมืองแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นเมืองแล้วก็น่าจะนึกออกใช่ไหมทุกคนครับโอเค พอเรามาที่เมืองนี้แล้วเนี่ยเราก็มาหา quest บอสนะครับที่มันเขียนว่าริวจินะครับริวจิเคนนิชิเราจะต้องมาตีไอตัวนี้นะทุกคนครับ พอเราตีบอสตายแล้วเนี่ยมันก็จะสุ่มอีกทีนึงนะครับว่าในการที่เราตีบอสตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะ drop คัมภีร์ให้เราหรือเปล่านะครับถ้าไม่ drop เนี่ยเราก็แค่ตีเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop นะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทำการตีบอสให้ดูก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งรอบแล้วถ้ามัน drop หรือไม่ drop เนี่ยถ้า drop นะครับก็จะเห็นคัมภีร์นะทุกคนครับถ้าไม่ drop ก็แสดงว่าไม่ drop นั่นแหละเออโอเคแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมารีวิวกระบองให้ดูแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับทุกคนครับคือว่านี่นะครับก็คืออ่ากระบองของล็อกลีนะฮะทุกคนเป็นไงผมตีตัวเดียว drop เลย <laughs> คือว่ามันก็ drop ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนครับอ่าหน้าตาของคัมภีร์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพอเรากดเก็บมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้มาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าความสามารถของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคราวนี้นะฮะทุกคนครับเรามาดูรีวิวกระบองกันดีกว่านะครับไอ้ที่เป็นไงก็คือว่ากระบองอันนี้เนี่ยนะครับเวลากดป้องกันเนี่ยมันก็จะเป็นการควงกระบองแบบนี้เลยนะจะเรียกว่ากระบองได้หรือเปล่ากระบองคู่แล้วกันเนาะแต่ขอเรียกสั้นๆว่ากระบองแล้วกันนะครับทุกคนครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะฮะอ่าโอเคมาเรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับก็คือการตีธรรมดาของกระบองนะครับปั๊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 บประมาณนี้นะฮะนี่ดูใหม่ครับอีกรอบนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยก็ตีไวอยู่เหมือนกันนะครับปั๊บปั๊บปั๊บนี่โอเคต่อมานะครับเรามาดู skill ของเขากันดีกว่านะครับทุกคน skill Q นะครับ นี่ทุกคนดูเสียงทุกคนฟังเสียง <laughs> เสียงที่แบบว่าอาจารย์จัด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 นะฮะอ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากระบองนี้เนี่ย cooldown กี่วินะครับแต่ว่าผมว่ามัน cooldown เร็วมากเลยนะแล้วก็เป็นการตีรัวๆนะครับสำหรับ skill ของเขา ปั๊บเข้าไป cooldown สิบห้าวินะฮะทุกคนครับ นี่ประมาณนี้นะฮะกว่าเขาจะ skill จบเนี่ยก็เหลือประมาณสักประมาณสิบสองวินะฮะเออประมาณนั้นรอแค่สิบสองวิก็กดได้อีกทีนึงแล้วนะครับนี่โคตรดีผมชอบนะส่วนตัวนะครับทุกคนชอบมาก <laughs> นี่ดูครับดูครับอาจารย์จ้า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 โอเคครับทุกคนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือวิธีการได้รับกระบองนะครับแล้วก็รีวิวกระบองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ไปเลย skill คิวอาจารย์จ้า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  อ่าแบบนี้เลยโคตรดีบ